จากหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกละเลย จะมีใครสักกี่คนรับรู้ว่า เราได้สูญเสียพี่น้องเชื้อชาติไทยให้กับการปักปันเขตแดนโดยมหาอำนาจผู้เข้ามายึดครองอาณาจักรรอบบ้านไทย และนี่คือที่มาของการจากพรากดินแดนแห่งเมืองแม่พ่อเที่ยงแท้ของพี่น้องไทยกลุ่มหนึ่ง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมีการปักปันเขตแดนกันใหม่ระหว่างไทยกับอังกฤษ ผู้เข้ายึดครองพม่า ความเสียเปรียบด้านการแผนที่ทำให้เขตแดนใหม่ล้ำเข้ามาในแผ่นดินของไทย ส่งผลให้ไทยต้องเสียเมืองทวาย มริด และตะนาวศรีให้กับพม่า
ตัวพรมแดนทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันก็จะขีดแบ่งคน เผอิญโชคร้ายที่เขาไปอยู่ที่นั่นเนี่ย แล้วรัฐไทยไม่รวมเขาไว้ในในสังคมไทยเขาก็เลยกลายเป็นคนพลัดถิ่นจริงๆแล้วเขาไม่ได้พลัดถิ่นในหนังสือพงศาวดารไทยรบพม่าของ ของกรมพระยาดำรงเนี่ยก็พูดได้ซ้ำไปว่า คนที่อยู่แถวมะลิดกับตะนาวศรีเนี่ย เป็นคนไทย
เธอจะรับไม่รับก็เธอแท้ น้ำเลือดเถื่อเธอแท้ๆแต่ว่า ก็ไปตกอยู่ในที่พม่าก็ก็ว่าสัญชาติพม่าก็ แล้วแต่สมมติเลยนะ
ก็ที่ได้มาก็คือพอเสียที่นู้นแล้วก็ทีก็ทหารริบหมดอะค่ะ ผีชายบอกว่าเออไม่ควรอยู่ที่นู้นก็กลับมาอยู่ที่นี่ที่นี่เลยเพราะว่าที่นี่ก็มีญาติอยู่เป็นเป็นน้องของปู่อะค่ะ เพื่อนๆนี่แบบ เอ้ามึงเป็นพม่าเหรอ เป็นพม่ามาอยู่เมืองไทยใช่ไหมอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกเสียใจอะคือจะบอกว่านี่คือคนไทยคนนึงอะค่ะ
เมื่อก่อนนั้น แผ่นดินไทยกว้างไกล มากมายมริทวายตอง
มาอยู่ควายไทยแล้วก็ยังทำการทำงานไม่ค่อยสะดวก ให้ผมเป็นคนต่างด้าวผมว่าผมนี่เป็นคนไทยไม่ใช่คนต่างด้าว พ่อแม่ก็ไทยปู่ย่าตาทวดก็ไทย
ถ้าไปที่ไหนถ้าไม่ต่างเราก็ไปรักษาไม่ได้ เออ <coughs> ไม่กล้าจะไปโซไม่กล้าจะไปห้าโรงพยาบาลเพราะว่าต้องมีตังค์ถ้าไม่มีตังค์เราก็ไปไม่ได้ เลยก็บางทีก็หั่นขาเลยงานหน้าลบเราจะอยู่พันนี้ก็งานก็มันไม่ได้ติดสมบูรณ์ ถ้าไปทำตรงไหนก็เพื่อนก็รู้ว่าเออเราเป็นคนปฏินเพื่อนก็โกงขาเลยงานไปอยู่พันนี้ มันจะไม่ให้ เพราะมันถือว่าทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าปฏินนี่พูดถึงว่ามันก็ทางสั้น
หนูบอกว่าหนูเป็นคนไทยจริงๆ
หนูอยากจะให้ทางรัฐช่วยคืนสัญชาติให้กับคนที่ยังไม่มีบัตรไม่มีสัญชาติแล้วก็ทำบัตรให้ด้วย
เพราะว่าผมพม่าผมต่อย ผู้ใหญ่ถามว่า เธอไปต่อยก็จริงๆไหมผมบอกว่าต่อยจริงครับเพราะว่าผมพม่าผมทนไม่ไหวครับ
มี สัญชาติเหมือนกัน ไม่ หนูเป็นคนพลัดถิ่นเหมือนกัน เหมือนกับพ่อแม่ อยาก ได้บัตรประชาชนค่ะ
จากชีวิตสู่ชีวิต หากแต่เป็นชีวิตที่เปลือยเปล่า ไร้ซึ่งสิทธิ์ เขาเหล่านี้จะดำรงอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อสายเลือดไทยในกายเขายังไม่ได้รับการรับรอง หากวันนี้สังคมยังไม่เปิดใจ มองเรื่องของบุคคลหรือพลเมือง ในบริบทที่มากกว่าการแบ่งโดยพื้นที่ในแผนที่ ตำนานของแผ่นดินคงไร้ความหมาย เพราะเราได้ละทิ้งพี่น้องเชื้อชาติไทยกลุ่มหนึ่งไว้ในหน้าประวัติศาสตร์
สู้
ด้วยบารมีพระพ่อเป็นที่สำคัญ ศูนย์รวมของของเรานั้น เราลูกไทยจงรักกันไว้เถิด เกิดที่ไหนก็ไทยทั้งนั้น พวกเรานั้น คนไทย